สวัสดียามเช้านะครับ ขณะนี้พวกเราอยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย และที่นี่ก็คือ Griffith Observatory นะครับ เป็นจุดชมวิว และเป็นแลนด์มาร์คของลอสแองเจลิสนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ มาชมวิว บนภูเขากันหนาตานะครับ และ ท่านใดที่ชอบเดินป่าเดิน hiking นะครับข้างล่าง ก็จะมี walkway ให้เดินนะครับ เราจะจอดรถอยู่ข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฮอลลีวูดไซน์นะครับ เป็นป้ายฮอลลีวูด จุดนู้นก็ เป็นอีก แลนด์มาร์คที่หนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยว ต้องขึ้นไปชมวิว ขึ้นไปเยี่ยม ขึ้นไปชมบรรยากาศบนภูเขานะครับ และที่อยู่ข้างหน้า ของผมนะครับ และนี่ก็คือ นาฬิกา แล้วเดี๋ยวเราจะเดินรอบๆ ไปด้านหลังนะครับ เพื่อจะไปชมวิว เมืองลอสแองเจลิส ที่นี่ก็จะมีกล้อง หยอดเหรียญนะครับ ให้ชมวิว เมือง LA ถ้าเป็นช่วงกลางคืนน่าจะสวยมากๆนะครับ เพราะว่าจะเห็นไฟ ขณะนี้นะครับ Griffith ได้ปิด ประตูทางเข้านะครับ ข้างในก็จะมีคล้ายๆกับมิวเซียม แต่ตอนนี้ปิดนะครับ เราก็สามารถชมวิวได้เฉพาะ ข้างนอก บรรยากาศวันนี้ก็เป็นใจนะครับ บรรยากาศดีมากๆ มีลมนิดๆ
อันนี้สวยกว่า
Yeah, but it's downtown LA. It's not too many buildings.
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe สวัสดีครับ